ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า เรือตรีหญิงจิตรพรพินทุสมิท ขอพระราชทานพระอนุญาตทำหน้าที่พิธีกรในการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 41 ในคืนนี้ ท่านผู้มีเกียรติคะ การแสดงกาชาดคอนเสิร์ตในครั้งนี้บรรเลงเพลงโดยวงดุริยางค์ราชนาวี ซึ่งการแสดงจะแบ่งออกเป็น2ภาคค่ะ ภาคแรกเป็นการบรรเลงเพลงคลาสสิกที่ได้เลือกสรรมา2บทเพลง เริ่มการแสดงด้วยเพลง La Forza del Destino Overture เป็นเพลงโหมโรงจากอุปรากรเรื่อง La Forza del Destino ซึ่งมีความหมายว่าพลังแห่งโชคชะตา ประพันธ์โดยจิเซปเป้ แวร์ดี นักประพันธ์ชาวอิตาเลียน เป็นบทเพลงที่หลากหลายด้วยท่วงทำนองที่ถูกนำมาร้อยเรียงได้อย่างไพเราะ จบลงด้วยความสง่างามและยิ่งใหญ่ การแสดงในภาคแรก จะจบลงด้วยซิมโฟนีชิ้นเอกของลุดวิก ฟาน บีโธเฟน ซิมโฟนีหมายเลข 5 ในบันไดเสียง C minor ผลงานลำดับที่ 67 ที่คนทั่วโลกรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยเพลงแบ่งออกเป็น4ท่อน ท่อนแรก เริ่มด้วยท่วงทำนองตื่นเต้นเร้าใจ เปรียบเสมือนโชคชะตามาเคาะที่ประตู ตามด้วยท่อนที่2ที่ไพเราะอ่อนหวาน และเข้าสู่ท่อนที่3ที่เพิ่มจังหวะแปรผันไปสู่ความยิ่งใหญ่ จบลงด้วยท่อนสุดท้ายที่มีน้ำเสียงอลังการสง่างาม เปรียบได้กับชัยชนะที่มีต่อโชคชะตา โดยภาคแรก นาวาโทประกอบมกรพงศ์ทำหน้าที่ผู้อำนวยเพลง เรือตรีสายันจันมุนีทำหน้าที่หัวหน้าวง และเมื่อการแสดงในภาคแรกจบลง จะพักการแสดงเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมรับฟังการบรรเลงเพลงในภาคแรกค่ะ